ป๋อง กพลโพสต์รูปกรรชัยยกซดกับเรื่องราวในอดีตก่อนเจอเม้นต์สวนเดือด เรียกได้ว่าในรายการโหนกระแสวันนี้เข้มข้นจริงๆกับประเด็นร้านปังชา โดยไฮไลท์บางช่วงบางตอนของรายการ หนุ่มกรรชัยพิธีกรได้มีการซดเมนูแสนอร่อยจากร้านที่มาร่วมรายการบอกเลยว่าเสียงดังซูดเลยทีเดียว งานนี้ป๋อง กพลพิธีกรชื่อดังมีความสนิทสนมกับทางหนุ่มกรรชัยได้แคปภาพดังกล่าวนำมาลงไอจีเผยว่า ร้านนี้หนุ่มกรรชัยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นของพี่ป๋องอย่างดุเดือดโดยระบุว่ามึงมันคนชั่วไอ้ป๋อง เรียกว่างานนี้ชาวเน็ตต่างฮากันสนั่นเลยทีเดียว